ครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวปรับแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับ มาพบกับ สายแดกตะลุยกรุงนะครับ ในวันนี้นะครับ วันนี้ ผมจะมาสอนทำผัดกะเพราสูตรโบราณ นะครับ ผัดกะเพราสูตรโบราณนะครับ วันนี้มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ สูตรเด็ดสูตร สุดยอดของร้านนะครับ บ้านกาแฟและขนมหวานนะครับ เป็นสูตรกะเพราวันนี้นะของที่จะเตรียมนะครับ ทางร้านครับก็จะใช้พริก เป็น พริกแห้งกระเทียมนะครับ ไม่เอาพริกสดนะครับพริกเทียมนะครับ โขลกนะครับห้ามปั่นโขลกครับโขลกให้ หยาบๆแบบนี้นะครับ แล้วที่สองครับ
ฉันแบบ
ใบกะเพราครับขาดไม่ได้เลย เพราะเรารู้กันอยู่แล้วว่าเราจะทำอะไรคือเราจะผัดกะเพรานะครับ
อยู่เฉยๆ
อันนี้ครับ อันที่สอง ตะไคร้ ครับตะไคร้ซอย ห้ามตำนะครับ เอามาหั่นเป็นแว่นแว่นแว่นแล้วก็สับครับหยาบๆ อันนี้ก็คือน้ำตาล ครับน้ำตาล ชูรสครับ นี่ครับชูรส ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำนะครับ น้ำปลา แล้วก็ หมูสับ สูตรนี้นะครับ จะ ไม่ใส่หมูก็ได้ครับ จะเป็นปลาหมึกหรือกุ้งหรือเนื้อหรือจะเป็นกะเพราอะไรก็แล้วแต่คือใช้สูตรนี้หมดนะครับ ก็แต่วันนี้ มาในวันนี้ครับก็คือจะ ผัดกะเพราหมูให้ดู นะครับ ที่ร้านบ้านกาแฟและขนมหวานนะครับ ลูกค้าจะติดมากคือผัดกะเพราหมูผัดกะเพราเนื้อผัดกะเพราทะเลนะครับ สุดยอด นะครับเอาเกี๊ยวหมูครับ หมูสับนะครับ อย่าเอาหมูสับละเอียดนะเอาแบบหยาบๆนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เตรียมกระทะครับเตรียมไฟครับ นี่ครับเราก็ใช้น้ำมัน อันนี้ ครับ น้ำมันพืช ปกติครับขายตามตลาดทั่วไปนะครับ ใส่ไม่ต้องมากครับ ใส่ไม่ต้องมาก ครับ นี่เลยครับ แล้วก็ ตะไคร้ ตามด้วยหมูครับ ตามด้วยหมู <coughs> ฉุนมาก แล้วก็วัตถุดิบที่เราต้องใส่นะครับ ชูรสครับ นี่ครับชูรส น้ำตาลครับ ซีอิ๊วดำครับ นี่ครับเป็นซีอิ๊วดำ ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับใส่ไม่ต้องเยอะ ใส่พอสวยงามครับ แล้วน้ำปลา ชอบกินเค็ม ชอบกินเค็มก็ใส่เค็มนะครับชอบไม่ชอบเค็มก็ใส่น้อยครับ เราคือ ชอบกินรสชาติไหนก็คือเน้นรสชาตินั้นไปนะครับ แล้วเราก็คั่วอย่าคั่วให้น้ำแห้งนะครับ ใบกะเพรานะครับรีบใส่รีบขึ้นนะครับอย่าแช่เยอะแช่ ครับก็จะออกมาแบบนี้ เดี๋ยวดูในถาด ก็ กะเพราที่ร้านก็จะประมาณนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็อย่าลืม สูตรทางร้านครับกะเพราทอดกรอบ เห็นไหม กะเพราทอดกรอบครับโรยครับ ถ้าชอบไข่ดาวครับก็ไข่ดาวกรอบๆนะครับก็โอเคเลย ก็คลิปนี้ สูตรกะเพรานะครับ ก็ขอ ใครที่เข้ามาดูฝากติดตามฝากกดแชร์กด ติดตามนะครับ Subscribe ในช่องของผมด้วยนะเพราะว่าในช่องมีคนดูเยอะแต่คนติดตามน้อยมากเลย ขอเพื่อนๆที่เข้ามาดูกดติดตามหน่อยนะครับ พวกเราจะได้มีคลิป ดีๆมาให้ดูอีกนะครับ ก็เท่านี้นะครับ ความสวยงามครับสวัสดีครับ